สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า และคนกำลังสิมาเป็น FC ยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วได้ของขวัญปีใหม่คือกันเด้อบัดนี้เด้อชิ้นแรกของปีนะคะ ชิ้นแรกของปี เป็นของขวัญปีใหม่แต่ชิ้นแรกของปี65จ้าแต่ปี64นี่ เป็นชิ้นที่มาสุดท้ายหมู่แล้วจ้า แต่ว่าจะมีตามมาอีกบ่แค่นั้นนะคะเด้อมาลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ว่าซั่น ของขวัญปีใหม่แม่นหยังเนาะคือเซอร์ไพรส์แท้เนาะโอ๊ยตายบาดมือเห็นบ่กะลังบาดมือกะลังใหม่หลาย เทื่อหน้ารู้จักใช้กะลังเก่าเด้อค่ะเด้อ รีไซเคิลเด้อค่ะ มันจะได้บ่คมจ้า นี่ปาดจนชินละจ้า ปาดของขวัญนี่ <laughs> แม่นหยังเนาะคุณยายจ้า จ้าฮู้แล้วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดส่งมาให้จ้า ส่งมาแบบบ่บอกบ่กล่าวเลยเด้อค่ะเด้อปิดชื่อไว้ให้พี่น้องลุ้นนำกัน ว่าแม่นผู้ใด มาลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อ แอนแอนแอนเปิดแล้วบัด <laughs> โอ้ย ส่งน้อยๆก็แอนได้คือกันเนาะค่ะเนาะอ้าว อะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยวเด้อยายติ๋วเอานี่กล้องเถิบก่อน นี่มาเบิ่งนำกัน ปาด มาค่ะมา อะไรเนาะบัดนี้เนาะ ปาดลูกส้มโอนะพี่น้องจ๋า สวยมากเลย ส้มโอนี่สวยมากเลยมาทั้งจุกทั้งใบเลยนะคะ เหลือแต่ต้นกับหากจ้ะพ่อยายแล้วสิขุดมาให้เห็นส้มโอก็ฮู้แล้วเนาะค่ะเนาะว่า ผู้ใดให้ของขวัญปีใหม่มาให้ให้โอ้รู้ใช่ไหมคุณยาย <laughs> ส้มโอ ส้มโออลังการงานสร้างอันส้มโอนี่มันของเผาเด้อจ้าเพื่อนเผาโอ้ยไปเด็ดจากต้นมาเลยพุ่นน่ะเป็นขวนกระจุก สวยงามจ้ะสวยงาม ลูกใหญ่ๆจ้า นี่คือจากแม่หวานนะคะ จากแม่หวานกินง่ายของเรา แม่หยังเนาะคือเป็นมวนๆมาจังซี่บัดนี้โอ้โตโตโตแม่หยังค่ะพี่น้อง ฮะ
แม่สิไปจอบเอาโคกหินกันแม่บ้าน
<laughs> ป้าดโคกหินจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองหนองคายกับ <laughs> ของขวัญแม่หวานให้ปีใหม่ให้โคกกับสากนะคะ เห็นแม่ติ๋วเป็นสาวนี่นี่โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยโอ้ยน่ารักน่ารัก ป้าดทีโท <laughs> สวยบ่คะโคกหิน นี่แต่ว่าเสื้อไผ่เสื้อไผ่ว่าสั้นโอ้ยงามงามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่หวาน ให้นักให้แน่นคือโคกหินนี่เด้อ โอ้สิบ่ได้เอาหาโคกดินไปให้แทนบ่เนาะบ่มีเงินซื้อโคกหินนี่ยายติ๋วอุ้ยสวยมากๆเลย สากมันท่านอยากให้ยาวนี่เด้อค่ะเด้อ เอาท่อพัสลอน รุ่นๆคล้ายๆกันนี่แหละมาสูบจ้ามันจะได้ยาวเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีโคกหินของยายติ๋วกะ ไอ เคยมีอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าไปไสตั้งแต่ม้างบ้านนานแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะอันแฟนแม่ติ๋วเธอเพิ่นยังบ่ตายเพิ่นก็ใส่สูบใส่ไห้เนาะท่อพัสลอนสูบใส่ไห้จ้ะ โคกแล้วก็พริกก็บ่ถือแขนเฮาเด้อค่ะเด้อ โคกหินโอ้ขอบคุณแม่หวานขอบคุณมากมายเลยจ้ะให้ความฮักของเฮาฮักแน่นคือโคกนี่เด้อ อันใดก็ให้ลึกๆคือโคกนี่ล่ะให้นักแน่นคือโคกหินกับบักส้มโอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะได้ของถูกใจเลยค่ะ
ส้มโอนี่ของเพื่อนเก้าแม่นบ่
ขอบคุณแม่หวานขอบคุณหนูเทียนขอบคุณครอบครัวแม่หวานนั่นล่ะให้อยู่สุขสบายตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อโอ้ยงามอีหลีโคก โคกหินเดี๋ยวนี้ทำสวยนะเหมือนกระถางต้นไม้เลย สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่หวานสวยสด สวยตลอดกาล มื้อนี้พ่อลุงไปเฮ็ดทำงานเพิ่นก็เลยสวยโสดดีจ้าโอ้ยงามหลายงามงาม โคกหินโคกหิน โอ้ได้ของขวัญถือใจขนาด ขอบคุณนะคะยายติ๋วก็จะขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อมารีวิวของขวัญให้เมืองจ้านี่ของขวัญชิ้นแรกนะคะ ของยายติ๋ว ท่านบ่ตายก่อนกินตลอดชีวิตนะคะเด้อโคกน้อยนี่ถ้ามาหากินตลอดชีวิตรู้เลยว่าเอามาไว้ให้โคกกระเทียมมักเนื้อค่ะ ให้กิจการยายติ๋วรุ่งเรือง <laughs> เอามาให้โขกกระเทียมโขกพริกไทยจ้ะหมักเนื้อขายเด้อค่ะเด้อ เออ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิคั่นส้มแซ่บๆไปให้กินบัดนี้
ส้มโอนี่ของเพื่อนข้าวมันผสมโอของขวัญปีใหม่
ได้โคกงามละ ส้มโอนี่ของเพื่อนพ้าวจ้าท่านเพื่อนพ้าวบ่อนุญาตปอกกะคือสิบ่ได้ปอกค่ะ ไอเอียงก็ลิซ่า
ลิซ่าน้อย
<laughs> ลิซ่าน้อยตัดผมจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะแม่หวาน แม่ติ๋วจะขอจบคลิปด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจ ที่เขามาลุ้นนำยายติ๋วเด้อค่ะเด้อน้ำใจทาง YouTube นะคะ บ่ได้เจอตัวจริงแต่เห็นหน้ากันทุกมื้อทุกมื้อได้คุยกันทุกมื้อจ้าจ้า นี่แหละเพิ่นว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันด้วยจริงใจ เออ ให้โดยที่บ่ได้เสียดายจ้าก็เป็นเพื่อนกันฮักกันแพงกันก็ฮักทุกคนจ้า FC ของแม่ติ๋วก็ฮักกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะเออบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ ขอจบด้วยนะคะ จบคลิปจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนฮักกันฮักแน่นคือแม่ติ๋วกับแม่หวานนี่เด้อค่ะเด้อ